สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะจากสยามมิตรภาพวันนี้มาพบกันอีกแล้ว จะพามาดูตู้แช่เบียร์วุ้นที่ตอนนี้เป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะ ตู้แช่เบียร์วุ้นของที่ร้านเนี่ยก็คือจุดเด่นเลยก็คือจะเป็นตู้แช่เบียร์วุ้นแท้เนาะทองแดงแท้ก็คือจะไม่แตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เบียร์วุ้นเทียมก็คือไม่ได้เอาตู้แช่แข็งมาดัดแปลงแน่นอนนะคะ ตู้แช่เบียร์วุ้นของที่ร้านเนี่ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองก็สามารถแช่เบียร์วุ้นได้แล้ว วันนี้จะพามาดูตู้แช่เบียร์วุ้นรุ่นยอดฮิตกันเลยก็คือจะเป็นไซส์ขนาด เจ็ดสิบ ขวดนะคะ ก็คือเบียร์วุ้นเนี่ยมันมีหลายขนาดแล้วหลายราคา จะเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบ ขวดขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยห้า ขวดเลย วันนี้พามาดูตัว เจ็ดสิบ ขวด ตัวนี้เนี่ย option ก็คือครบเลยอย่างแรกเนี่ยก็คือขอบยางจะค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ ก็จะเก็บอากาศได้ดีช่วยเรื่องการประหยัดไฟด้วย แล้วก็ต่อมาก็คือจะมาเป็นหลอดไฟภายในตู้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาใหม่เลยก็คือด้านข้างเป็นหลอดไฟตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวกระจายความเย็นนะคะ ก็คือกระจายลมให้มันเป็นวุ้นทั่วกันทั้งตู้นะคะ ไม่ใช่ว่าเออด้านข้างเป็นก่อนด้านใต้เป็นก่อนตอนนี้อาจจะไม่เป็นนะ แล้วก็พอซูมเข้ามาด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของตะกร้านะคะ ก็คือตะกร้าเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีล็อกด้วย ก็คือจะเป็นล็อกของขวดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเบียร์เนี่ยมันจะอยู่ล็อกใครล็อกมันไม่กระแทกกัน ลดการแตกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ขวดเนี่ยจะไม่สัมผัสข้างตู้โดยตรง เพราะฉะนั้นด้านริมก็จะไม่เป็นวุ้นก่อนนะคะ แล้วก็พอยกตะกร้านี้ออกเนาะ ด้านใต้เนี่ยก็ไม่ใช่พื้นโล่งก็จะเป็นตะกร้าเหมือนกัน เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ในการค้าขาย สมมุติว่ายี่ห้อด้านบนเป็น ลีโอ เนาะ เราก็ยกขึ้นได้เลย แล้วก็ด้านล่างเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นมีดิจิตอลแสดงอุณหภูมิด้วยนะคะ ก็จะเป็นดิจิตอลแสดงอุณหภูมิ ล้อเนี่ยจะมีล้อนะคะ สามารถเข็นได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมเลย ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากเอาไว้แช่กี่ขวดอะไรเงี้ยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ